วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากผู้สูงวัยนะครับ หรือสำหรับผู้ที่กำลังเข้าสู่ วัยที่คนทั่วไปเรียกว่าคนแก่นะครับ ถ้าใครไม่อยากแก่ ลองมาดูนะครับว่าเราควรจะทำตัวอย่างไรดีไม่ให้แก่ ผมเชื่อว่าพวกเรา ส่วนมากก็คงไม่อยากแก่กันนะครับ ลองมาดูนะครับว่าทำยังไง ทำตัวยังไงที่จะไม่แก่กันนะครับ ข้อแรกเลยครับก็คือ ไม่อ้วนไม่ผอมเกินไป นะฮะ ส่วนข้อที่สองก็คือ ไม่อยากเหี่ยวแห้งก็ควรดื่มน้ำสะอาดให้พอ ออกข้างนอกก็ต้องทาครีมกันแดดกันนะครับ กางร่มหรือว่าสวมหมวก อันนี้ส่วนมากคุณสุภาพสตรีก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนคุณสุภาพบุรุษก็ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง ส่วนข้อสามนี่น่าจะเป็นเรื่องของสุภาพสตรีเป็นหลักเลยก็คืออย่าดัดผมอย่ายี หรืออย่าฉีดสเปรย์ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติครับ ตัดให้เรียบร้อยนะครับ นานๆออกงานสำคัญทีก็อาจจะฉีดสเปรย์อะไรกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับ อันนั้นก็เป็น เรื่องของคุณผู้หญิงเป็นด้านหลัก อันนี้ก็ข้อสี่นี่ก็เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงเหมือนกันนะครับ อย่าแต่งหน้าสีสันให้มันจัดจ้านเกินไป ข้อห้านี่ก็ คุณผู้หญิงน่าจะสนใจนะครับ ก็คืออย่าจีบปากจีบคอรอบๆริมฝีปาก ก็จะไม่ย่นนะครับ ข้อหกอย่าหมกมุ่นกับเรื่องอดีต ส่วนข้อเจ็ด อย่าแต่งตัวที่มันเชยเกินไปนะครับ กล้าลองใส่เสื้อผ้าแบบใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยบ้าง ข้อแปดนี่ อย่ากลัวเทคโนโลยีนะครับ ข้อเก้าสุขภาพฟันต้องแข็งแรงดูดีอยู่เสมอ ส่วนข้อสิบมือเท้าเล็บมือเล็บเท้าต้องสะอาด ผิวเนื้อต้องดูดีพอๆกับใบหน้า ข้อสิบเอ็ดอย่าสวมสร้อยทองถ้าห้อยพระองค์โตๆจะดูแก่ไปนะครับ ข้อสิบสองนั่งเดินตัวตรง มีความมั่นใจในบุคลิกของตัวเอง และข้อสิบสามออกกำลังกายเบาๆทุกวัน ข้อสิบสี่อย่าลืมหายใจเข้าลึกๆผ่อนหายใจออกยาวๆทำหัวใจให้เต้นช้าๆ ข้อสิบห้าอมยิ้มไว้เสมอ แม้ไม่มีใครมองร่องที่มุมปากจะได้ไม่คว่ำลง ทั้งสองข้าง ถ้าเป็นแล้วจะแก้ยากมาก อันนี้คุณผู้หญิงน่าจะสนใจนะครับ ส่วนข้อสิบหกมีความรักความเมตตาต่อทุกคน ข้อสิบเจ็ดมีความหวังความฝันและมีจินตนาการ ข้อสิบแปด อ่านข่าวติดตามข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยบ้างนะครับ ข้อสิบเก้า อย่าดูถูกเรียกคนอื่นว่ามนุษย์ลุงมนุษย์ป้านะครับ คงไม่มีใครชอบที่จะให้ใครเรียกแบบนั้นนะครับ ข้อยี่สิบอย่าพูดจาซ้ำซาก คนทั่วไปอาจจะไม่อยากฟัง และข้อยี่สิบเอ็ดรู้จักนิ่งและรับฟังคนอื่น ข้อยี่สิบสองเวลาไม่มีอะไรทำอย่าฟุ้งซ่านครับ นอนพักซะบ้าง เพราะตื่นมาจะได้สดชื่นหน้าใส ผิวพรรณสวยอารมณ์ดี ข้อ ยี่สิบสาม ครับ อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้าน อย่านินทาว่าร้ายใคร ข้อ ยี่สิบสี่ อยู่กับปัจจุบัน คิดถึงอนาคตลืมอดีต ข้อ ยี่สิบห้า หลงรักภรรยาหรือสามีตัวเองบ่อยๆ เหมือนที่เราตามจีบกันตอนหนุ่มๆสาวๆทุกวัน ข้อ ยี่สิบหก ใช้เงินบริหารสินทรัพย์เพื่อตัวเอง และข้อ ยี่สิบเจ็ด ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อย่าดูถูกตัวเองว่าแก่แล้วมีอายุมากแล้วไม่สำคัญ ไม่ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ข้อ ยี่สิบแปด ออกงานกลางคืนบ้าง แต่งตัวสวยบ้าง หล่อบ้าง อาทิตย์ละอย่างน้อย หนึ่งครั้ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ หรือเดือนละครั้งก็ยังดี เลือกดูหนังฟังเพลงรอบค่ำเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ และแต่งตัวไปดินเนอร์ ดื่มเบาๆ ก่อนหรือหลังชมภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ต ข้อ ยี่สิบเก้า มีอารมณ์ขันเสมอ ข้อ สามสิบ อาจจะพูดอะไรที่มันทะลึ่งตึงตังบ้างกับคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันนะครับ ข้อ สามสิบเอ็ด หัวเราะมากๆ เสียงดังๆ ส่วนข้อ สามสิบสอง หัดปฏิเสธ ไม่ทำ ไม่ไป ไม่เอา ไม่อยากได้ในสิ่งที่ไม่ชอบ โดยไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องเกรงใจใครมากนักนะครับ ข้อ สามสิบสาม ถ้าอยู่กับใครแล้วเครียด เรื่องมาก หัวใจเต้นแรง เต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะไม่สบายใจ ขอให้ออกห่าง และเลิกอยู่ใกล้ๆคนนั้นอีก ส่วนข้อ สามสิบสี่ อย่าไปเข้าสังคมที่ตัวเองรู้สึกอึดอัด แม้สังคมนั้นจะเลิศหรูดูอลังการยังไงก็ตาม หรือจะมีชื่อเสียงเพียงใดก็ตามนะครับ ข้อ สามสิบห้า เลือกมีเพื่อนแท้สัก สองสาม คนก็พอ อ่ะ เพิ่มให้หน่อยอาจจะ สี่ห้า คนนะครับ ข้อ สามสิบหก เลิกคิดที่จะให้คนอื่นเข้าใจเรา ใครไม่เข้าใจเราก็ปล่อยไป เพราะเราไม่ว่างไม่มีเวลาและเราก็ไม่อยากแก่นะครับ ข้อ สามสิบเจ็ด หาความรู้ฝึกทักษะใหม่ๆ ก็เป็นการฝึกสมอง ไม่ต้องเก่งอะไรมากมาย เลือกทำที่ทำแล้วสบายใจนะครับ ข้อ สามสิบแปด ต้องหัดละทิ้งลาภยศสรรเสริญเยินยอต่างๆบ้างนะครับ ข้อ สามสิบเก้า ออกเดินทางท่องเที่ยวเรียนรู้ผู้คนในสถานที่ใหม่ ไปเอาใหม่นะ ข้อ สามสิบเก้าใหม่ ข้อ สามสิบเก้า นะครับ ออกเดินทางท่องเที่ยวเรียนรู้ผู้คนในสถานที่ใหม่ๆบ้าง ข้อ สี่สิบ ทำตัวเหมือนพระธาตุแช่แห้งที่แวดล้อมด้วยน้ำแต่ไม่เปียก แวดล้อมด้วยกิเลสและความชั่วร้ายแต่ไม่ทำบาป ไม่ชั่วร้ายตามเขา ข้อ สี่สิบเอ็ด ครับ อย่าเสียเวลาฟังอะไรถึง สี่สิบ ข้อนะครับ ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าคุณสมบูรณ์เพียงพอครับ